สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาภูเก็ตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำที่พักภูเก็ตแมริออทนะครับรีสอร์ทแอนด์สปาในยางบีชนะครับหรือว่าที่หาดในยางนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศของตรงล็อบบี้อะนะที่อยู่ตรง โรงแรมแมริออทนะครับเขาก็จะมีที่รองรับแขกมากมายในนี้ ตอนนี้เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับที่ล็อบบี้เมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้พนักงานก็ พาเราไปที่ห้องพักนะครับ ก็จะมีรถมารองรับเราแบบนี้นะ ก็จะมีพนักงานมาขนกระเป๋าเรา แล้วก็ให้เราขึ้นรถ แล้วก็พาเราไปส่งถึงหน้าห้องพักเลยนะครับ ซึ่งเป็นบริการที่ค่อนข้างดีมากๆ พี่พนักงานก็จะคอยแนะนำนะครับ บรรยากาศในของรอบๆรีสอร์ท
มาจากกรุงเทพครับ
แล้วก็คอยบอกเราว่าห้องพักเป็นแบบไหนบ้างมีที่ไหนบ้าง
นั่งเครื่องมาครับแล้วก็เช่ารถมา
ที่นี่ก็จะมีสปา มีห้องฟิตเนส มีห้องอาหารนะครับ ทั้งมื้อเย็น แล้วก็มื้อเช้าทานที่ไหนอะไรแบบเนี้ย
มันหยุดแป๊บเดียวไงครับ
ก็พนักงานก็จะบอกเราทั้งหมด แล้วก็เอากระเป๋าขนมาให้เราเรียบร้อยเลย แล้วก็พาไปที่ที่พักเรียบร้อยนะครับ อันนี้เรากำลังจะไปที่ที่พักของเรา วันนี้นะครับเราเราจองที่พักที่เป็นเอ่อชื่อว่า
อ๋อ
Garden Cabana นะครับ พร้อมทางเดินไปสระว่ายน้ำนะ คืนนึงก็ประมาณ สามถึงสี่พัน บาท อาจจะได้ราคาถูกกว่านี้นะครับ ก็แล้วแต่โปรโมชั่นในแต่ละช่วงด้วย ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีหลายห้องมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่เราจองวันนี้ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไง บางคนอาจจะจองห้องพรีเมียมมา บางคนจองเป็นวิลล่าริมชายหาดมา ก็แล้วแต่ว่าคนจองยังไงนะครับ อ่ะ ไปถึงห้องเราเรียบร้อยละ
มาครับมาดู
เดี๋ยวพาไปชมดูนะครับ นี่พอเราเข้ามาในห้อง แบบนี้ก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้าง ตกแต่งแบบสวยงามมาก อันนี้พนักงานเขาก็จะมาเก็บกระเป๋าอะไรให้เราเรียบร้อยแล้วนะ
เสียงครับ
ซึ่งก็บริการเร็วแล้วก็รวดเร็วมากๆสิ่งที่เราเจอด้านขวามือเนี่ย
อืม
เราก็จะเจอกับห้องน้ำก่อนที่นี่มีอ่างให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นแบบกระจกใสเปิดโล่งนะ สามารถมองมาทางเตียงได้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ มีชักโครก มีที่เก็บของนะครับ แล้วก็มีซิงค์ ล้างหน้าตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้มุมมองเราหันไป
เปิดได้ไหม
ทางนี้ก็จะเป็นแบบตู้เสื้อผ้า
ก็จะเป็นแบบ
มีไม้แขวนเสื้อนะ แล้วก็มีผ้าคลุมอาบน้ำ
ค่อนข้างกว้าง
มีเตารีดให้เรานะครับ นี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่อยู่ทางด้านซ้ายเมื่อกี้ อันนี้เรากำลังจะเดินไป ตรงจุดห้องนอนนะครับ
ห้องนี้เพราะว่า
ตรงนี้มีตู้เก็บของอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวเป็น
อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นตู้เย็นไหม
โอเคฮัทครับ
ไม่ใช่ อ่าเป็นที่เก็บของ
อันนี้เป็น
เป็นพวกแก้วน้ำอะไรเงี้ยครับ
ตู้ เป็นแบบ
เป็นแก้วน้ำ
ที่วางเป็น
อืม
ชั้นอันนี้เป็นแก้ว
เป็นแก้วน้ำ แล้วก็ เป็นพวกที่ชงชากาแฟต่างๆ พวกนี้เราสามารถทานได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนที่เก็บของใส่นาฬิกงนาฬิกาอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่ง ภายในห้องหนึ่งของเขา
ก็จะเป็นตู้เซฟ
อืม เป็นตู้เย็นจริงๆด้วย ก็จะเป็นตู้เย็นแอบเก็บไว้ตรงนี้นะ เป็นตู้เย็นเล็กๆ แล้วก็เป็นเตียง
เตียงแบบ
อันนี้เราจองเตียงแฝดมา ที่นี่เนี่ยชอบอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเขาให้หมอนมาเยอะมากเลยอะ ทุกคนดูว่าหนึ่งเตียงเนี่ยเขาให้มาถึงสี่ใบเลยอะ แบบ คนที่ชอบหมอนเนี่ยก็จะฟินกับตรงนี้มาก แล้วก็อันนี้เป็นจอทีวี ขนาดใหญ่เราก็สามารถนอนทีวี นอนดูทีวีตรงนี้ได้ อันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ
ไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บสายไฟธรรมดา อันนี้น่าจะเป็นกล่องรีโมท อ่า จริงด้วย เป็นกล่องรีโมทนะครับ แล้วก็มีน้ำให้เราสองขวดนะ แล้วก็อันนี้เป็นทิชชู่เปียกแบบแอลกอฮอล์ให้เราด้วยนะครับ ก็เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้ แล้วก็เป็น คิว อาร์ Code ต่างๆ ที่เราสามารถสแกนสั่งอาหาร มีปลั๊กไฟ มีรูปลั๊กไฟอะไรเรียบร้อยตรงนี้ แล้วก็มี
ผลไม้
ผลไม้ให้เราด้วยนะครับ
มีส้มแล้วก็มี
เป็นอยู่ในห้องพักเรียบร้อยตรงนี้
อะไร
มีส้ม มีทับทิม
มีช้อนส้อม
นะ
แล้วก็เป็น
แล้วก็มีมีดแกะ แล้วก็เป็นโต๊ะ เหมือนเป็นโต๊ะกลางข้าวเล็กๆตรงนี้ให้กับเรา แล้วก็มีโต๊ะนั่งตรงนี้ นะครับ อันนี้มุมก็มองจากฝั่ง ทีวีออกไปก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้
ที่
บนหัวเตียงก็จะมีนาฬิกาดิจิตอลให้เราอย่างนี้นะ การตกแต่ง
นาฬิกาดิจิตอลโทรศัพท์
มีโทรศัพท์นะ มีที่จดโน้ตต่างๆ แล้วก็ลิ้นชัก
ก็ไว้ใส่ของ
เอาไว้เก็บของ อืม จริงๆแล้วการใช้งานก็ครบถ้วนเลยนะ อันนี้คืออ่างที่เราบอกเมื่อกี้เรามองมาจากห้องน้ำก็จะเห็นห้องนอนให้เราดึงม่านลงมา ตอนที่เราอาบน้ำเราก็จะไม่เห็นกันละกันละ อันนี้เราพาไปดูตรงด้านนอกบ้างเนาะ
ไหนก็บอกว่าข้าง ข้างนอกเป็นสระว่ายน้ำ
ว้าว ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นห้องที่เป็นทางเดินออกไปสระว่ายน้ำได้นะ
ดูในรีวิว
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
มันเป็นพื้นที่ใหญ่
ที่เราเคยเห็นในภาพอะ่ะ มันก็จะเป็นแบบเปิดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เปิดยังไง
อ่า เปิดได้ละ ทุกคนก็จะม
อ๋อนี่เป็นห้องที่แบบ
ี ที่นั่งตรงนี้ไว้แบบเวลาเรากินข้าวตอนเย็นได้
ไปดู
ทุกคนเห็นทางเดินข้างหน้าไหม อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องใครห้องมันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องเราห้องเดียวเลย ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยเขาก็จะมีสัดส่วนพื้นที่ตรงนี้ให้ เป็น เป็น เป็นทางเดินของเราเองที่เดินไป ไปสระว่ายน้ำนะครับ
ของห้อง อันนี้เป็นของห้อง
นี่
อันนี้เป็น
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆกัน เนี่ยทุกคนมันก็เหมือนอารมณ์ว่าเรามีสระ
ลงเล่นน้ำ
ว่ายน้ำหลังห้องอะนะ ก็สามารถเดินมาเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ค่อนข้างเป็น ไพรเวท สำหรับตัวเราเองด้วย เนี่ยไอ้ตรงข้างๆเนี่ยก็จะมีเบาะสำหรับห้องเราเลย ก็คือเราสามารถมานั่ง นอนอาบแดดอะไรแบบเนี้ย มานั่งสนทนา นอนเล่นนั่งเล่นตรงนี้ได้สบายเลยนะครับ ก็สะดวกดี อันนี้มองจากทางฝั่งสระว่ายน้ำเข้าไปก็จะเป็นที่นั่งเมื่อกี้ แล้วก็เห็นเตียงนอนของเรา พามาบรรยากาศนอกห้องบ้างนะ บริเวณของรอบของรีสอร์ทอะของโรงแรมอะค่อนข้างแบบธรรมชาติ แล้วมีต้นไม้เยอะมาก แต่เสียดายตอนเรามาเนี่ยเขาปิดปรับปรุงสระว่ายน้ำใหญ่ที่อยู่ด้านหน้า ก็ ก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพตรงนั้นมาให้ เอาเป็นว่าถ้าเรามาครั้งหลังเนี่ยเราก็ จะถ่ายภาพตรงนั้นเอามาให้ดูเนาะ อันนี้ก็อาจจะแบบเห็นรายละเอียดไม่หมดอะนะ ดูสิทุกคนมันก็จะเป็นแบบเนี้ย มันเราสามารถเดินไปไปที่ชายหาด อันนี้ตอนนี้กำลังพาไปที่ชายหาดนะ สองข้างทางเนี่ยมันก็จะเป็นต้นไม้แบบนี้แหละ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ไพรเวท มากเลย ตรงนี้เป็นทางเดินที่เรากำลังจะไปทะเลด้วยกันนะครับ
สุดมากตอนเช้า
อันนี้ก็จะเป็นชายหาดที่เราเดินมาเมื่อกี้นะ ก็จะแบบมีเตียงผ้าใบอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเลย ก็สามารถมานอนอาบแดดได้ ซึ่งรู้สึกว่าค่อนข้าง ไพรเวท แล้วก็หาดทรายสวยนะ แล้วก็น้ำทะเลก็ก็สวยด้วย อืม เราสามารถมาเดินเล่นที่ชายหาดถ่ายรูปชมวิวตรงนี้ได้เลย แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีร้านอาหารอยู่ด้านหน้าด้วย ก็ตอนเย็นใครที่ไม่ได้ไปไหนก็สามารถมาสั่ง เอ่อ อาหารกินที่ร้านอาหารตรงนี้ได้นะ อันนี้เป็นวิวรอบๆทะเล ที่อยู่ใกล้ๆกับ ด้านหน้าโรงแรมอะนะ อืม อันนี้เรามองจากทะเลเข้าไป ที่ทางรีสอร์ท เสียดายที่บอกไปเมื่อกี้นั่นแหละว่าไอ้ตรงผ้าใบเขียวๆก็คือเขาปรับปรุงสระ ว่ายน้ำใหญ่อยู่ ตรงนี้ที่จริงเป็นจุดเด่นเลย แต่ว่าถ้ามาครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยถ่าย ถ่ายให้ดูใหม่เนาะ อันนี้ก็คือมันไม่มีเราก็เลยไม่สามารถเก็บภาพที่อยู่บรรยากาศด้านหน้าตรงนั้นได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าทุกคนมาเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาบรรยากาศตอนเช้ากันบ้าง เราพาไปทุกคนไปกินอาหารเช้า อาหารที่เช้าของที่นี่เนี่ยทุกคนมันเยอะมากๆเลย แล้วก็ มีปลาแซลมอนด้วย ก็เลยชอบมาก คือหลายๆที่หลายๆโรงแรมเนี่ยไม่มีปลาแซลมอน แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีปลาแซลมอน ก็เลยแบบชอบเป็นพิเศษ ที่นี่อาหารหลากหลาย แล้วก็ มีแบบหลายเมนูให้เลือกอ่ะ คิดว่าน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนอ่ะ คนที่ชอบอาหารเช้าที่แบบดูเยอะๆอ่ะ ที่ Marriott เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยเรื่องอาหารเช้า เพราะว่ามีให้เยอะมากมาย ไส้กงไส้กรอกเอย ก๋วยเตี๋ยว พวกเบเกอรี่ต่างๆ ขนมปัง พวกไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ออนเซน ไข่ต้ม พวกนี้มีหมด ที่สำคัญที่นี่นะ มีน้ำมะพร้าวเป็นลูกๆให้เรากินด้วยนะทุกคน แล้วก็มีชาเย็น มีโกโก้เย็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ โอเคอ่ะ คืออาหารเช้าอะดีมากเลย อันนี้เราถ่ายแบบภาพรวมแบบไม่ ไม่ได้ถ่ายเยอะอะไรมากมายนะครับ เราก็ถ่ายแบบ นิดๆหน่อยๆ ตัดมาให้ทุกคนดูกัน ส่วนใครอยากดูคลิปรีวิวเต็มเนี่ย อยากให้ทุกคนกดลิงก์เข้าไปด้านล่างนะ เป็นคลิป เอ่อ เป็นลิงก์รีวิวเต็ม ฉบับเต็ม ฉบับคอนเทนต์นะ อยากให้ทุกคนกดไปดู ในนั้นก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดที่เป็นคอนเทนต์รีวิวฉบับคลิปนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสั้นๆ ก็ยังไงฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กับ YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ Facebook ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ